ยามเย็นที่ฟลอริดานะคะ เมืองเลคคลาร์กชอร์เนาะ ก็ฝนตกตามเคยนะคะ ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่ง ไม่ต้องรดน้ำสวนนะคะ นี่มะเขือพวงเราเป็นดอกเต็มเลยนะคะ ก็มีทั้งหมดสี่ต้น แต่ว่ามีต้นใหญ่อยู่ประมาณสามต้นนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นแม่เนาะ ปลูกจากเมล็ดแล้วก็ย้ายจากสวนมาข้างนอกนะคะ ดอกเต็มเลยค่ะ นี่ก็คือต้นเล็กสุดนะคะ ต้นจิ๋วสุด แล้วก็มีดอกแล้วแต่ว่า เออไม่ใช่มีห้าต้น ต้นนี้ อันนี้นะคะได้จากกิ่งมานะคะ กิ่งของต้นแม่นะคะ เอามาชำ ชำก็ติดด้วยนะคะ มะเขือพวง พริก เอ่อ โหระพา กะเพรา ทุกอย่างชำได้หมดเลยนะคะ มะเขือก็ชำได้นะคะ ดูวิวน้ำหลังบ้าน วันนี้นะคะ รู้สึกว่ามีผักตบชวามาแล้วนะคะ น่าจะเก็บจากคลองให้พี่เขาได้แล้วนะคะ ไม่ต้องรอที่เราปลูกในกระถาง ก็ช่วงนี้รถไม่ค่อยว่างนะคะ ไม่อยากกวนแฟน ก็ยังไม่ได้จัดส่งให้ พี่เขาอยากได้ให้ไปปลูก อันนี้ก็น่าจะเป็นโหระพาผสม มีดอก เอาดอกออกนะคะ จะได้ไม่ตาย อันนี้ก็เป็นโหระพาอิตาเลียนนะคะ อันนี้มีดอก เอาดอกทิ้ง มีเยอะมากนะคะ ปลูกจากความไม่ตั้งใจมันก็จะได้เยอะอย่างนี้ อะไรที่ตั้งใจมันก็จะไม่ค่อยงาม อะไรที่ไม่ตั้งใจมันก็จะงามงาม อันนี้ก็เป็นโหระพาไทยเราเพิ่งเอายอดไปชำแล้วก็เอามาลงนะคะ ก็ได้เพิ่มมาเป็นสองแถว แล้วก็นี่ก็คือมะเขือ มะเขือขื่นนะคะ ได้ลูกมาลูกหนึ่งแล้วก็เอามา เอ่อ หว่านแล้วก็เอามาปลูก ก็ต้นขนาดนี้ก็เป็นปีแล้วนะ อันนี้เราย้ายมาจากข้างในสวนนะคะ มันก็เลยใบยังร่วงอยู่ แต่ว่าทุกต้นติดหมดแล้วนะคะ ใบเขียวแล้ว ก็ใบชุ่มฉ่ำแล้ว เนี่ยนะคะ เขาจะสลัดใบเก่าทิ้ง แล้วก็ให้รากติดดี ใบใหม่มันถึงจะขึ้นมานะคะ โซนนี้ก็จะเป็น นี่เรามีมะเขือเปราะ ต้นมะเขือเปราะนะคะ ดอกก็จะสีม่วง รู้สึกจะมีอยู่ สองสาม ต้น อันนี้ก็เป็นตะไคร้หอม เอามาขยี้ขยี้ แล้วนี่ก็เป็นแคแดง ตะไคร้หอมมาขยี้ไล่ยุง อันเนี้ยเป็นต้นมะละกอนะคะ เราไปแกล้งมะละกอ แกล้งยังไงไม่รู้นะคะ หักเลยนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ก็จากต้นสูงเท่าต้นแคนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ฟุตเดียว <laughs> โซนโน้นก็เป็นออริกาโน่นะคะ สับใบหูเสือ แล้วก็ อ่า ชะอม ชะอมเหลืองมาก ไม่รู้เป็นอะไร เราก็ใส่ขี้วัวไปแล้วนะคะ เนี่ย เพิ่งใส่ขี้วัวไปดำๆ อันนี้ก็จะเป็นโซนหน้าบ้าน อันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ ไม่รู้มะเขืออะไร จำไม่ได้ ปลูกหลายอย่าง อ้าย หนอนค่ะ หนอนตัวนี้มันอันตรายมากเลยอ่ะ อีหนอนตัวเนี้ยมันอันตรายมาก มันเหนียวด้วยนะ ดูดิ มันเหนียวมาก มันชอบกินยอด ยอด อื้อ โยนทิ้งไปเลย มันชอบกินยอด เนี่ย ดุ้นหมดเลยนะคะ เมื่อเช้าก็ไปกิน เอ่อ มะเขือเทศเราดุ้นหมดเลย ที่หน้าบ้าน อันนี้มะนาว มะนาวเราก็มีลูกอยู่นะ เห็นเตี้ยๆแบบนี้มีลูกนะคะ น่ะ ตรงนั้นสามลูก เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็เราเก็บไปกินด้วยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกระถินนะคะ อันนี้ปลูกพริกกับโหระพาผสมกัน อันนี้ก็มีต้นมะละกอ มีโอกรา มีโหระพา เพราะว่ามีคนรับซื้อโหระพานะคะ เราก็เลยมีต้นโหระพาหลายต้นเลย อันนี้ก็เป็นอัญชันค่ะ วันนี้ไม่ได้เก็บ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บ ก็เป็นพุ่มเล็กๆนะคะ พอได้มีดอกไม้ไว้ทำน้ำสมุนไพรดื่ม ตรงนู้นก็เป็นไผ่ค่ะ ไผ่เรามีหน่อแล้วนะคะ เนี่ยไผ่เรานะคะมีสามกอนะคะ ก็ย้ายมาจากหลังบ้าน แล้วก็เอามาใส่หน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ก็มีหน่อใหญ่สุดเลย เย้ อีกหน่อยเราก็จะได้ทานหน่อไม้จากสวนตัวเองแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งตัดหญ้าไปก็จะโล่งๆ อันนี้ก็ต้น ต้นมะขาม ต้นมะขามนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็น ชบาเมลเบิร์นนะคะ เขาให้เอาไปใส่แกงพวกต้มพวกอะไรเงี้ยนะคะ บอกว่าจะเปรี้ยวๆ แต่เรารู้สึกว่ารสเปรี้ยวมันสู้ใบมะขามไม่ได้เนาะ ก็ปลูกประดับไปนะคะ สวยงามดี อันนี้ก็เป็นข่าค่ะ ซื้อหัวข่ามาจากตลาดเนาะ แล้วก็เอามาปลูกมันก็เกิดให้นะคะ ก็กะว่าให้มันสูงๆ แล้วก็เป็นไม้ประดับ แล้วก็เอามากินด้วย ตรงนี้นะคะ ก็เป็น แอบปลูก มะละกอไว้ แล้วก็มีเมล็ดถั่วที่มันเกิดมาใหม่นะคะ เกิดขึ้นเอง แล้วก็ได้กินไปแล้วนะคะ ตรงนี้มันก็มีไอ้นี่ค่ะ แน่ ต้นทือนะคะ ได้มาพี่เขาให้มาค่ะ งอกขึ้นมาอยู่ หลายต้นเหมือนกัน เห็นไหม เดี๋ยวมันก็จะขยายนะคะ ขยายแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือน เอ่อ ข่ากับทือต้นมันก็จะคล้ายๆกันเนาะ มันก็จะได้แบบว่าสวยๆนะคะ เป็น เป็นไม้ ไม้หลัก ไม้เมนให้เรา อันนั้นก็จะเป็นหน้าบ้าน ของเราก็จะเป็น สวนกินได้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะรกๆนิดนึง มีต้นผงชูรสด้วยนะคะ พี่เขาให้มาฟรีเหมือนกัน มันก็จะมีทั้งซื้อแล้วก็ทั้งฟรีนะคะ ในสวนนี้ ก็อันไหนเราได้มาฟรีเราก็จะ แจกให้เพื่อนๆฟรีไปนะคะ อันไหนที่เราซื้อมานะคะ เราก็จะ ขาย <laughs> ขายเอาทุนคืนไม่ใช่อะไรนะคะ ขายเอาแค่ต้นทุนคืน ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่เราเอาต้นมะเขือออกไปนะคะ แล้วก็ มันก็จะโล่งๆนะคะ เรามีพริกอยู่แล้ว แล้วก็มีต้นมะละกออยู่แล้วนะคะ มะละกอมันก็ไม่โต เพราะว่ามะเขือมันหงำอยู่ พริกก็ไม่งาม เพราะว่ามะเขือหงำอยู่นะคะ แต่ว่าพริกนี่ ยังไม่ได้ซื้อเลยนะคะ ตั้งแต่พริกออก ออกลูกมานะคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเพิ่ง เพิ่งมีดอกนะคะ โซนนู้นก็มีแอบแอบอยู่ ก็ได้กินทุกวันค่ะ เพราะว่า เราไม่กินเผ็ด เนี่ยนะคะ พริกก็ลูกเล็กๆแต่หอมมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพากะเพรานะคะ กะเพราควาย ตรงโน้นก็จะเป็นใบหูช้าง ต้นหูช้างนะคะ พี่เขาให้มาฟรีเราเอามาปลูกประดับบ้านนะคะ เพราะว่าบ้านเราบ้านใหม่เนาะ เราก็อยากให้มันสวยๆ ต้นทูนซื้อมานะคะ ใบบัวบกนะคะ ผักหนอกบ้านเรานะคะ ซื้อมานะคะ ใครอยากได้ก็มาซื้อได้นะคะ กระถางละสามเหรียญ ขายไม่แพง จินจูฉ่ายได้ฟรีค่ะ ได้มาฟรีก็ใครอยากได้ก็ให้เราขยายนะคะ แล้วเราจะแบ่งให้ฟรีนะคะ เนี่ย ว่านหอมซื้อมาค่ะ เดี๋ยวให้เขาแตกแตกแล้วจะขายเอาทุนคืน เอาแค่ทุนคืน หลังจากทุกอย่างได้ทุนคืนแล้วก็น่าจะเป็นการแบ่งปันกันให้ไปปลูกฟรีนะคะ แต่ตอนนี้ขอเงินทุนคืนก่อน หมดไปเยอะมากค่ะ เป็น เป็น น่าจะเป็นพันเหรียญได้นะ ทั้งค่ากระถาง อ่า ค่า มีค่าขี้วัวเยอะมากนะคะ ขี้วัวก็แพงมากเลย เนี่ยนะคะ ซื้อขี้วัวมาปลูกเลยนะคะ ไม่งั้นเขาไม่สวย ก็เอาขี้วัวมาปลูก หมดไปหลายกระสอบมากค่ะ แล้วคนก็ถามว่าใช้อะไรปลูกทำไมสวยนะคะ ขี้วัวล้วนๆเลยนะคะ เรา เราลองใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราลองใช้อะไรอะไรก็ช่างแล้วนะคะ ก็ไม่สู้ขี้วัวค่ะ ขี้วัวดีที่สุด แล้วก็งามนานด้วยเมื่อก่อนเราซื้อขี้วัวแบบเหลืองๆนะคะ ยี่ห้อ Black Cow ถุงหนึ่งน่าจะหกเหรียญ ห้าเหรียญ หกเหรียญนะคะ แพงมากแล้วทีนี้เราก็ไปเจอยี่ห้อนี้ค่ะ เขาเขียนว่า Top Soil แต่มันมีถุงเปียกอยู่ เราเปิดดูกลายเป็นขี้วัวผสมดิน เราก็เลยซื้อยี่ห้อนี้มาใช้ อ่า กระสอบละหนึ่งเหรียญเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะ เพิ่ง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญเจ็ดสิบห้าเซนต์ ก็เลยตอนนี้เริ่มประหยัดตังค่าขี้วัว แต่เพิ่งซื้อไปเกือบสิบกระสอบนะคะ ลงไปล็อตล่าสุด ก็เห็นอย่างนี้นะคะ มันก็คือขี้วัวนะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นบวบ แตงนะคะ แล้วก็ ฟักทอง ลองปลูกดูค่ะ มีใบมีเถาอย่างน้อยมันก็สวยงามเนาะ ได้กินก็เป็นความภูมิใจไปอีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นสะระแหน่ย้ายออกมาจากแปลง แล้วก็มาลงกระถาง เพราะว่าตรงแปลงนั้นน่าจะเอาออกให้หมด แล้วก็จะปลูกอย่างอื่นนะคะ ตรงนั้นเบี้ยพริก ไม่รู้พริกอะไร อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็เห็นเขาทำกัน แล้วก็บอกว่าดีมากนะคะ เราก็เลยลองทำมั่ง ก็ไม่ ไม่ค่อยประทับใจเท่าขี้วัวนะคะ ก็ยังเหลือตรึมเลย ลองใช้แล้ว รดแล้วรู้สึกว่าเราน่าจะใส่เยอะไปอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของผงชูรสอยู่เนาะ มันก็มีผลทำให้ดินเป็น อ่า ด่างนะคะ อันนี้ก็คือผักบุ้งนะคะ ตอนนี้อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วนะคะ คุณ คุณกายให้มานะ ปลูกแล้วนะคะ สวยแล้วนะคะ กินได้แล้ว ก็เพิ่งเอาไข่มา เปลือกไข่มาโรยนะคะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งนานะคะ ก็ปลูกไว้ค่ะ เห็นคุณกายบอกจะไปอยู่ต่างประเทศ สี่ห้า ปีนะคะ กลับมาก็มาเอาพันธุ์ไปปลูกนะคะ เพราะว่าให้พันธุ์เราไว้ ก็แบ่งปันกันไปช่วยๆกันนะ เราก็จะเจอเพื่อนน่ารักน่ารักในกลุ่มเกษตรเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นชมจันทร์หรือเปล่านะคะ เขาให้เมล็ดมาสี่เมล็ดนะคะ เราลงไปสามกระถาง อยากได้ พออยากได้อะไรมันก็จะมีคนให้มา เขาแถมซื้อของไปนะคะ มะเขือเทศ โดนหนอนกินเมื่อเช้าค่ะ ดุ้นไปเลยนะคะ เนี่ยดุ้นไปเลยนึกว่าคนหักก็แบบไม่พอใจก็มานั่งเช็ค อ้าวหนอนนะคะ มาเลยค่ะ อันนี้ก็ตำลึงนะคะ ตำลึงกำลังงามนะคะ อันนั้นก็ผักแพรว ซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วก็เอาไปชำน้ำ แล้วก็เอามาลงในกระถางนะคะ อันนี้ก็ว่านหางจระเข้นะคะ เอ่อ ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรพี่เขาแถมฟรีมาให้ อันนี้ก็เป็นพริกหยวกนะคะ ซื้อมาจากตลาด เมล็ดมันเหลือก็เอามาโรย นี่ก็ต้นซูกินี่ ลองปลูกนะคะ ปลูกกี่ทีกี่ทีก็ไม่ได้กินสักที มีแต่ดอกตัวผู้ ไม่เคยมีดอกตัวเมียเลยค่ะ ก็ไม่ย่อท้อนะคะ ปลูกต่อต้นงามมาก เหลืออยู่ต้นเดียว ทุกต้นเป็นตัวผู้หมดเลย งงฝีมือการปลูกตัวเองมากนะคะ อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อย เราเพิ่งแยกออกกอจากกอนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตก เพราะว่ามันได้มาเยอะแล้วเราก็ขายไป รู้สึกจะสองกอ ก็เอามาแยกใหม่ให้มันแตกใหม่ อันนี้ก็ผักบุ้งจีนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผักขะแยงนะคะ ปลูกมาเป็นปีแล้ว ก็มีทั้งเขียวมีทั้งเหลือง อันที่เหลืองก็เป็นต้นเก่ายังไม่ได้แยกกระถาง ถ้าแยกกระถางมันก็จะเขียวๆ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้บอนนะคะ ต้นต้นนี้บอน ต้นนี้ใบบอนหัวเอ่อหูช้างนะคะ อันนี้ทูนนะคะ ก็จะคล้ายๆกัน อันนี้โบตันพี่เขาให้มา แล้วก็เมล็ดข้าวนะคะ คุณกายให้มา ก็เอามาปลูกไว้รำลึกถึงบ้านนะคะ นี่ก็ถั่วเราตัดใบทิ้งนะคะ เพื่อนบอกว่าถ้าใบมันเยอะมันจะบ้าใบแล้วก็ไม่มีลูกไม่มีผลนะคะ ก็เลยตัด อีกอันหนึ่งนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะ <laughs> นี่ก็ถั่วเหมือนกันนะคะ ถั่วปีถั่วฝักยาวเรานะคะ ก็ใบเต็มเลยนั่นคือใบเขาทั้งหมดนะคะ เราเอากรรไกรมาตัดใบออกนะคะ เพื่อที่จะให้เขาออกดอกออกผลนะคะ ก็มันเริ่มมีดอกออกมาแล้ว แล้วก็เริ่มได้กินลูกแล้ว นี่นะคะ ยาวมีแค่สองสาม สองสามฝัก เอาไว้ตำใส่ส้มตำช่วงนี้นะคะ รอให้ฝักเยอะๆนะคะ เราก็จะเรียกพี่คนไทยนะคะ บ้านอยู่เมืองข้างๆกันนะคะ ไม่ไกล ห่างกันสามไมล์นะคะ บอกเขาแล้วว่าถ้ามันเยอะให้มาเอาไปกิน เขาก็บอกโอเคเดี๋ยวเขามาเอาไปกิน เราชอบปลูกนะคะ แต่กินไม่เท่าไหร่ แฟนก็ชอบดูชอบความงามนะคะ แฟนก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่หลังบ้านนะคะ เสียงอะไรแก๊กๆหลังบ้านเราก็มีผักในกระถางนะคะ ปลูกแบ่งแยกเขตแดนกับบ้านลุงนะคะ เพราะเมื่อก่อนคนงานเขาเดินข้ามจากฝั่งเข้ามาบ้านเรานะ เราก็เลยเอากระถางมากั้นนะคะ ก็เรือแคนูเนี่ยนะคะ ไปซื้อมา สองร้อยห้าสิบ เหรียญ ตัวเองยังไม่เคยใช้นะคะ ก็แฟนใช้ มันแดดมันจัดแล้วก็เราก็ร้อนนะคะ นี่ก็ ตำลึงบวบนะคะ สลัดไม่ได้กินเลยสลัดมันขม แล้วก็พริกก็เริ่มออกดอกนะคะ อันนี้ก็เป็นบอระเพ็ด ปลูกไว้ทำยานะคะ แล้วก็ว่านรางจืดก็ปลูกไว้ทำยาเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราก็งงมาก ทำไมว่านรางจืดเรามันมากองอยู่ทางนี้ นี่ก็ ตำลึงนะคะ โหระพา ต้นนี้ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่า น้ำไม่ค่อยถึง มันอยู่ในกระถางแล้วก็มันอยู่แดดนะคะ ป่าช้าเหงา หรือ นานเฉาเว่ยนะคะ มีสองต้นซื้อมา ผักหวานบ้านพี่เขาก็ให้มานะคะ อันนี้ซื้อมาจากตลาดแล้วก็เอาต้นมันมาเสียบ ก็ได้มา ก็กะจะเอาเมล็ดนะคะ นี่ก็นานเฉาเว่ย หางนกยูง รอดไม่รอดไม่รู้นะคะ อันนี้ได้กินไปเยอะแล้วนะคะ โอ้ใบหายหมดเหมือนกันเลย อ่า อันนี้ก็ผลงานเรานะคะ การทำเสารั้วบ้านนะคะ เต็มวันเลยกว่าจะได้ ถือว่าใช้ได้ทาสีแล้วก็จะสวย ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ผักกระโดนหรือจิกนะคะ เป็นกระโดนน้ำ อันนี้ก็เป็นผักหน้าบ้านนะคะ มันเป็นทรายมาก แล้วก็เราใส่ขี้วัวไม่พอนะคะ มันจะเห็นว่าขาวๆอยู่เนาะ เพราะมันก็เลยจะไม่ค่อยสวยนะคะ ปลูกคลุมดินเป็นไม้ประดับไป ก็มีทั้งแมงลักทั้งโหระพาแล้วก็กะเพราแล้วก็ ตะไคร้ ต้น นี่ก็หลังบ้านตรงนี้นะคะ เราก็จะ กำลังคิดว่าจะเอาอะไรมาลงดีนะคะ เพราะว่าใส่ต้นผงชูรสไปแล้ว ก็ ขี้วัวยังไม่เอามาลงนะคะ ดินขาวมากเลย เป็นทรายจ๋าเลย สังเกตได้นะคะ มองเห็นได้เลย ไม่ต้องไปถางตาดูใกล้ๆเลยนะคะ หลังจากฝนลงไปก็ต้นไม้ไม่ขยับเลย ไม่มีลมเลยค่ะ แปลกมาก